เก่าแก่ครับตรงนี้ครับนี่ผู้สมัครนายกเบอร์3เรา
สวัสดีครับ ขออนุญาตมาทักทายกัน
มีบัตรมีบัตร
ผมลูกหลานเด็กบางแก้วนะขอเด็กบางแก้วไปเป็นนายกเลือกตั้งวันที่1จะมีบัตร2ใบนะใบหนึ่งเลือกนายกเบอร์3อีกใบหนึ่งเป็นบัตรสีเขียวก็เลือกสจเบอร์3เหมือนกันน้องอำนาจนะขอเราเข้าไปเป็นทีมมาพัฒนาท้องถิ่นบ้านเราเรามีนโยบายดีๆพัฒนาบ้านเราเยอะเลยอบจเรามีเงินตั้ง
ได้
10,000 ล้านใน1สมัย4ปีเนี่ย 10,000 ล้านเรามั่นใจว่าถ้าใช้อย่างโปร่งใสนะจะเกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องแน่นอนไม่ว่าโรงพยาบาลผู้สูงอายุรถรับส่งสำหรับเขาเรียกว่ากลุ่มผู้มีภาวะพึ่งพิงอย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเดินทางที่เดินเหินลำบากไปโรงพยาบาลโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนี่คือสิ่งที่เราจะดูแลกัน
อ่าดี
เมื่อ
เนาะ
ครับ
วานเจอ
ครับ
โอ้คนนี้ขยันแสดงว่า
ทีมงานนาคทรัพย์ทั้งสองคนเลยครับ
ขยัน
ไม่ใช่ดิถามว่าไม่มาแจกวันนั้นบอกว่าหน้าพับแล้วถามว่าเป็นอะไรบอก
เดี๋ยวคิดว่าคนที่สองอะไรคนเล็ก
ครับ
ตอนแรกนึกว่าสันถามว่าสันเขาไม่ใช่
อ๋อ
อ่า
ไปคุยกับเขาไงเขาบอกว่านี่ก็เป็นน้องสัน
ได้ครับ
ครับ
บอกว่าชื่อเล่นชื่ออะไรบอกชื่อนี่แหละ
ครับ อำนาจครับครับผมครับช่วยกันครับครับ
อ่า ฝากด้วยนะมาสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
น้องรักเบอร์3นะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ อย่าลืม วันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์กาให้เปลี่ยนสร้างอนาคตใหม่ให้จังหวัดสมุทรปราการก้าวไกล
จ้า นายก
นายกมาแนะนำหอย
เลือกหมอเอ็กซ์
ร้านนี้
อร่อย
ดร.นพดล
อร่อย
ฝากด้วยนี่
สมยานนท์ธนา เบอร์3เบอร์ 3 เบอร์3
นี้หอยเรา
ฝากด้วยนะ
ค่ะ
เราลูกหลานคนบางแก้วนะ
ค่ะรู้จัก
ยังไงขอโอกาสด้วย
ครับ
ค่ะรู้จักค่ะ
ผมอยู่หมู่8เองยังไงขอโอกาสเราวันที่1 กุมภาพันธ์เลือกตั้งมีบัตร2ใบทราบหรือยังบัตรใบหนึ่งเลือกนายกหมอเอ็กซ์เบอร์3นะ
ค่ะ
ส่วนอีกใบหนึ่งเลือกสจหรือสมาชิกเบอร์3เหมือนกันเรียกว่าได้บัตรมา2ใบไม่ต้องงงเลยกาเบอร์3ทั้ง2 ใบเลยนะอย่างเดียวเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ อย่างเดียว จ้า
ในนี้เรามีนโยบายดีๆเยอะเลยยังไงลองศึกษานโยบายเราดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนอะไรคือคำมั่นสัญญาที่เราให้กับพี่น้องประชาชนนะยังไงขอโอกาสด้วยนะครับ
ค่ะ ชอบชอบค่ะ
โอ
ครับ
้
ฝากด้วยแม่
หรือชอบคนนี้ชอบคนนี้แง่
ฝากด้วย
ชอบด้วยกันนั่นแหละ
เลย
ครับ
<laughs> ค่ะ
ได้
นี่
นี่มีบัตร2ใบนะใบหนึ่งสีชมพูกาเบอร์3อีกใบหนึ่งสีเขียวก็กาเบอร์3เหมือนกัน
ครั้งนี้เราจะเห็นว่ามีตัวอย่างของบัตรด้วยนะครับ
ยังไงขอโอกาสด้วยนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บัตร
ขอบคุณครับ
นายกอบจแล้วก็บัตร
อันนี้เวอร์ชันตัวอย่างมีแค่อันเดียว
สอบจ เนาะก็เป็นจริง
ใช่
ๆ แล้วตรงนี้ต้องทำความเข้าใจเนาะมีบัตรโชว์ว่า บัต
ไม่ยิบใจ
รแต่ละเขตนะครับ
เอฟอะไรเดี๋ยว
ซึ่งแต่ละเขตก็อาจจะ คนละเบอร์อยู่แล้วนะครับ
เอามากินหมูปิ้งเจ้าหนึ่ง ครับเอาไปถามเบอร์สามนะครับ ครับเบอร์สามแม่สองจ้า ครับสวัสดีครับ เบอร์สามนะครับ สวัสดีครับแม่กลับมาเสียงของแม่ฝากเบอร์สามด้วยนะครับวันนี้นายกเรามาสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
และก็นำนโยบายมาให้แม่ฟัง
คุณแม่รู้หรือยังเลือกตั้งวันเสาร์ที่1 กุมภานะ
จ้า
1 กุมภาจะมีบัตร2 ใบนะจ๊ะ
มาสองใบเหรอ
ใช
ไป่เลือกที่ไหนเอาอยากถามอยู่ไปเลือก
ในโรงเรียนบางแก้วครับ
โรงเรียนบางแก้ว
ใช่ครับ
เนี่ย
เบอร์สามทั้งสองใบนะแม่ให้บัตรนะครับอะไรก็มา
จ้าสองใบ
ขอโอกาสคนบางแก้ว
เบอร์สาม
บ้านผมอยู่หมู่8ตรงฝั่งนี้เอง อยู่ตรงหน้าคลินิกบางแก้วยังไงขอโอกาสคนบางแก้วนี่นะคุณแม่นะบัตรจะมี2 ใบนะ ใช่ใบแรกเป็นสีชมพูสีชมพูเนี่ยเลือกนายกกาเบอร์3ส่วนอีกใบ
เลือกทีสองคนเลยเหรอสองอย่าง
2 คนเลยพร้อมกันเลยนะส่วนอีกใบหนึ่งสีเขียวเลือกคนนี้สจเบอร์3เหมือนกันยังไงทั้ง2 ใบกาเบอร์3ไว้ไม่ผิดหวังแน่โอ
อ๋อขอบคุณค้รับแม่
จริงๆชอบคนเนี้ยชอบคนนี้
โอ้โห คิดถึงใช่ไหม
ได้อยู่
นี่ต้องฝากบอก ผ่านกล้องไปดังๆเลยบอกว่าคนนี้คุณพิธาน่ะมาบ่อยๆนี่คุณพิธาถ้าฟังอยู่เนี่ยด้อมส้มสมุทรปราการเรียกร้องทุกอำเภอเลย
จริงๆชอบเขาจริงๆ
ครับ
มาเยี่ยมหน่อยนะคุณพิธา
ครับ
โอ้ยังไงขอบคุณมากนะครับฝากพวกเรานะขอบคุณครับสวัสดีครับ
เบอร์สามหมดเลยนะคุณแม่เนาะขอบพระคุณ
สวัสดีพี่เอจ้า พี่ เอาครับ
เลือกแล้ว
เลือกอยู่แล้วนะ ด้วยอันนี้นายกเรา
สวัสดีครับสวัสดีนะผมหมอเอ็กซ์นพดลลงนายกจังหวัดเราเบอร์3นะ
วันนี้มา แนะนำตัว
พอทราบหรือยังคราวนี้เลือกตั้งมีบัตร2 ใบนะใบ นี่ใบแรกนะสีชมพูเลือกนายกกาเบอร์3อีกใบหนึ่งสีเขียวเลือกสจน้องอำนาจนะเบอร์3เหมือนกันเรียกว่าไม่งงเลยเขตนี้ได้บัตรมา2 ใบเบอร์3ทั้งคู่นะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะ สัญญา
เบอร์สามครับเบอร์สามครับ
เอาไปช่วยกันนะวันเสาร์โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ฝั่งโน้น สวัสดีครับ ผู้สมัครนายก สาวมาขอคะแนน
ไก่ย่าง
นี่ขาใหญ่หมู่12
ผมหมอเอกนพดลนะผมลงนายกจังหวัดของเราเบอร์3ส่วนน้องอำนาจที่รู้จักกันอยู่แล้วลงสจก็เบอร์3เลือกตั้งครั้งนี้มีบัตร2 ใบนะใบแรกสีเขียวนะสีเขียวนี่เลือกน้องอำนาจเบอร์3สีชมพูเลือกหมอเอ็กซ์ไปเป็นนายกก็เบอร์3เรียกว่าได้บัตร2 ใบมาขอเบอร์3ทั้งคู่นะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะวันเสาร์รอบ
ด้วยนะครับเบอร์สาม นี่ผู้สมัครนายกหล่อเปล่า
นายกมาหา
มีหลายเสียงอยู่
ขออนุญาตมาสวัสดีพี่
ครับ นี่ผมฝากนายกเลยนะเบอร์สอง พร้อมก็อยู่ในนี้เหมือนกัน
ที่1 กุมภามีบัตร2ใบนะใบแรกเลือกนายกสีชมพูกาเบอร์3อีกใบหนึ่งสีเขียวเลือกสจก็กาเบอร์3ขอเบอร์3ทั้ง2ใบนะพี่
ครับผม
นี่ผมนี่กิจการใหญ่โตน่าดูเลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สอง
โอ้เป็นไง งวดนี้เลขอะไรมา
3 3 ต้อง3 3อย่างเดียว
33ลูกค้ามาปั๊บงวดนี้33มาแน่นอน
74 33
โอ้โห
5 คน
นี่ถ้ารางวัลที่หนึ่งใบนี้นี่โอ้โห ยังไงฝากด้วยนะพี่
ได้ครับได้ครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีคร
ลูกพี่ฝากด้วัยนะลูกพี่นะเบอร์3
บ โน้ยังไงขอโอกาสด้วยเลือกตั้งครั้งนี้1 กุมภาพันธ์วันเสาร์สำคัญมากๆของคนบางแก้วขอเบอร์นายกเบอร์3นะบัตรใบแรกแล้วก็บัตรสจอีกใบหนึ่งสีเขียวเบอร์3เหมือนกัน
สวัสดีครับ
ภาพเหมือนอย่างนี้นะเขาให้มา2ใบเลยใบแรกสีชมพูนายกเบอร์3อีกใบหนึ่งสีเขียวสจอำนาจเบอร์3ขอโอกาสเราทั้งสองคนนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
นายกครับนี่ก็ครอบครัว
ฝากด้วยนะพี่
แกฝากด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นายกครับ
ผมมั่นใจว่าพวกเราจะตั้งใจทำดีทำเพื่อสังคมถ้าทำไม่ดีเอาคนนี้เป็นตัวประกันจัดการคนนี้ได้เลย
ครับ
โอ
เป็นยางวันดีเลยค้รับ
ยังไงครั้งนี้มีบัตร2ใบนะพี่ใบแรกเลือกนายกสีชมพูเนาะแล้วก็สจสีเขียวโอกาสด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถามได้พี่
สวัสดีครับไหนเจอกันแล้วนะได้แล้วเลือกตั้งนะบัตรของใบนายกเบอร์2สจเบอร์3นะ โอ้โห ถึงแม้ขายเต้าหู้แต่มีน้ำส้ม
จะดังที่สุดให้ใจเพชร
ก็คือเลือกพรรคส้มแน่นอน
แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ
เรามั่นใจ ยังไงเลือกตั้งมีบัตร2ใบนะพี่ทราบหรือยังใบนี่ใบแรกนะเขาให้เลือกนายกเป็นบัตรสีชมพูเลือกเบอร์3หมอเอ็กซ์นพดลนะส่วนอีกใบเป็นสีเขียวเลือกน้องอำนาจเลือกสจ เบอร์3เหมือนกันเรียกว่าไม่งงเลยมีบัตรมา2ใบเบอร์3ทั้งคู่ชัวร์แน่นอนนะฝากด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านด้วยนะครับ
ไหนว่าจะ
ขออนุญาตฝากด้วย
สวัสดีครับ หมูปิ้งทันไหมเนี่ย ยังไงเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ไปเลือกตั้งกันเนาะผมหมอเอ็กซ์นพดลก็เด็กบางแก้วเหมือนกันบ้านอยู่หมู่8เองยังไงขอเราในการเลือกตั้งครั้งนี้นะ
ฝากด้วยนะครับ
ทราบหรือยังมีบัตร2ใบนะในการเลือกตั้งใบแรกนะสีชมพูเลือกนายกเบอร์3อีกใบหนึ่งสีเขียวเลือกสจน้องอำนาจก็เบอร์3เรียกว่าได้บัตรมา2ใบเบอร์3ทั้งคู่ไม่ผิดหวังนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
สองใบ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้องรัก
ผม หมอเอกนพดลนะลงนายกจังหวัดของเราเบอร์3ผมเด็กบางแก้วนี่เองเด็กหมู่8ขอเด็กบางแก้วไปเป็นนายกนะแล้วก็อันนี้รู้จักกันดีอยู่แล้วเลือกตั้งครั้งนี้จะมีบัตร2ใบนะคุณแม่บัตรใบสีชมพูเลือกนายกหมอเอ็กเบอร์3อีกใบหนึ่งเขาให้มาเป็นสีเขียวเลือกน้องอำนาจเป็นสจเบอร์3เรียกว่าได้2ใบเบอร์3ทั้งคู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะเด็กบางแก้วไม่ทำให้ผิดหวังแน่ขอโอกาสนะ ได้ยังไง
ขอโอกาสนะ
โอกาสพวกเรา
ฝากน้อง
ยังไงฝากนโยบายดีๆนะ
อันนี้ข้างในมีนโยบาย
นโยบายดี
อยู่ดี
ทีมงานนาคทรัพย์ครับ
มาก
ๆนี่นะครับ
ในแผ่นนี้
ช่วยกันครับ
พี่
จะมีนโยบายให้ข้างในเข้าไป ในโบรชัวร์จะมีนโยบายด้วยครับ ให้เราอ่านว่ามีนโยบายอะไรบ้างที่พรรคประชาชนจะทำให้เรานะครับท่านได้ฟังแล้ว
มีนโยบายไว้ดูแลสาว
จากสู้ๆเป็น 3 3 3 3 โอ้แต่ตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุนกันจริงๆไปทุกที่ได้กำลังใจแล้วก็คราวนี้เขามั่นใจกันว่าเปลี่ยนสมุทรปราการได้แน่นอนหลังวันที่1
ครับ
กุมภาพันธ์4 ปีนับจากนี้สมุทรปราการเราไม่เหมือนเดิมแน่อบจ1สมัยงบหมื่นล้าน
ๆแม่ว่าดี
หมื่นล้านทำกันดีๆจริงๆนะลูกเด็กเล็กแดงคนเฒ่าคนแก่ได้ประโยชน์แน่นอนยังไงขอโอกาสเรานะขอบคุณครับสวัสดีครับ
นายกครับ
ตรงนี้นะ
มีบัตร 2 ใบนะ
เบอร์ 3 2 ใบเนาะ
บัตรสีชมพูเลือกนายกเบอร์3บัตร เรียกว่าได้บัตรมา2ใบเบอร์3ทั้งคู่นะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอโอกาสด้วยนะพี่ขอบคุณครับ
อันนี้นายกผู้สมัครนายกเราเป็นหมอเอก
เป็นหมอด้วยครับ
นพดล
ยังไงฝากนะ
ตั้งใจทำงานมาก
นี่ก็ครอบครัวใหญ่เนียมสุวรรณนะนี่
อ๋อ เรียกว่าได้รับบัตร2ใบสีชมพูใบหนึ่งสีเขียวใบหนึ่งกาเบอร์3ทั้งคู่นะจ๊ะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สามีโดนแย่ง
ผลักดันให้โรงพยาบาลนะครับ
ป้า
เราจะสนับสนุนผลักดันให้หนึ่งอำเภอมีหนึ่งศูนย์การแพทย์อุ่นใจใกล้หมอใช้ได้จริง หรือที่เรียกว่า smart clinic หมอเอ็กซ์จะสร้าง smart clinic ไว้ทุกอำเภอเจ็บป่วยเล็กน้อยไม่ต้องไปโรงพยาบาล
โอ้มากเลยคุณแม่
เจ็บป่วยเล็กน้อย
สาวคุณแม่เสาร์ที่1 กุมภาไปเลือกตั้งกันนะ
ขอบคุณนะครับบอกลูกหลานเลย
คุณแม่จะมีบัตร 2 ใบนะ
ข้อ 4
บัตรสีชมพู
คนที่อยากออกกำลังกาย
เลือกนายกเบอร์ 3บัตรสีเขียวเลือกสจน้องอำนาจนาคทรัพย์นะ
พักผ่อน แล้วไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องไปออกกำลังกาย
ก็เบอร์3 เหมือนกัน
แต่จังหวัดสมุทรปราการ
เรียกว่า
หลานฝากเลยนะรอบนี้
ได้2 ใบเบอร์3ทั้ง2 ใบนะ
ครับ
ออกกำลังกาย
ขอยกซอยเลยนะครับ
หมอเอ็กซ์จะผลักดัน
โอ้
สุขภาพการกีฬา
เดี๋ยวเอาไว้อ่านนโยบาย
ไม่ได้ยกบ้านนะยกซอย
อ๋อโอเค
นะครับที่ดินรกร้างนะครับ
ฝากด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
ที่ทางซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์มาเป็นสวนสุขภาพนะครับนำพื้นที่ที่
เบอร์ 3นะครับ
ก่อสร้าง นะครับ มาใช้ประโยชน์เช่น ที่ดินใต้ทางด่วนมาปรับปรุงให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
จะคุมลูกหลานแกเป็นซอย เลยขอยกซอย
ออกกำลังกาย
พี่ปูไปไหนพี่ปู
เพิ่มพื้นที่สีเขียวพักผ่อนก็ใกล้บ้าน
พี่ปูอยู่ไหม
พักผ่อนก็ใกล้ก็อยู่กับครอบครัว ต่อไป บัส EV เชื่อมทุกตำบลในจังหวัดสมุทรปราการรถเมล์สายแรกที่จะเป็นสายท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการสวัสดีครับเบอร์3ขอบคุณมากครับเสาร์ที่ 1นะครับประชาสัมพันธ์กัน
เลือกตั้งทราบยังมีวันเสาร์ที่1 กุมภานะอย่าลืมนะจะมีบัตร2ใบ
จะมีรถเมล์สายท่องเที่ยวสายแรกของจังหวัดสมุทรปราการ
เขาจะให้บัตรสีชมพูมาใบหนึ่ง กับบัตรสีเขียวมาอีกใบหนึ่ง
สมุทรปราการมีของดีถึง50 ตำบล
ชมพูเลือกนายก สีเขียวเลือกสจ
นะครับ อย่าลืมนะครับสมุทรปราการมีของดีถึง 50 ตำบล
ยังไงก็ตามกาเบอร์ 3ทั้ง 2ใบนะ
ยกตัวอย่าง
ฝากด้วยนะขอบคุณครับ
ของดีในยุคสมัยเก่านู่น
ฝากไปให้คุณครูที่โรงเรียนด้วยได้ไหม
ตำบลพระสมุทรเจดีย์นะครับตำบลในคลองบางปรากฏ หรือของดีในยุคสมัยใหม่นี่แอร์บัส ที่ PTT Park Mall ใช่ไหมใกล้เราเลย หมอเอ็กซ์จะสร้างรถบัส EV สายท่องเที่ยวสายแรกของจังหวัดสมุทรปราการเชื่อมคน
ครับ ขอโอกาสด้วยนะพี่เลือกตั้งเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์นี้นะ
เชื่อมงานเชื่อมรายได้ เชื่อมการท่องเที่ยว
ยังไงเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์มีบัตร2ใบนะพี่
ให้จังหวัด นะครับนำคนที่
ใบแรกสีชมพู เลือกนายกหมอเอ็กซ์นพดลอีกใบหนึ่งสีเขียวเลือกอำนาจนาคทรัพย์นะยังไงกาเบอร์ 3ทั้ง 2ใบเลยนะ
ลงจากนะครับสนามบินสุวรรณภูมิ เข้าสู่จังหวัดสมุทรปราการโดยการใช้กลไกของอบต.
ฝากด้วยนะพี่ขอบคุณ
และสร้าง
ด้วยนะ
ครับ
รถบัส
ยกบ้านเลยนะลูกพี
EV
่
สายท่องเที่ยวฟรีของจังหวัดสมุทรปราการ น้องๆครับ
น้องฝากให้คุณพ่อคุณแม่
ด้วยนะ
ที่
ด้วยจ้ะ
ฝากด้วยนะฝากบอกคุณ
ถ้าเราอยากไปเที่ยว
บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วย
พ่อคุณแม่ด้วยเสาร์ที่ 1 มีเลือกตั้งนะลูกขอโอกาสพรรคสีส้มพวกเรานะอันนี้ครับพี่
ในวันหยุดพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัว 50 ตำบลของ จังหวัดสมุทรปราการ
ฝากด้วยนะขอบคุณครับ
มีบัตรสองใบนะลูกสองใบลูกมีบัตรสองใบนะ
อาทิตย์บอกให้หาหน่อย
หมอเอ็กซ์จะสร้าง รถเมล์สายท่องเที่ยวสายแรกของจังหวัดสมุทรปราการให้
สวัสดีครับ
น้องรักขอคะแนนด้วยจ้าน้องรัก
คุณหมอเอ็กซ์ นะลงนายกจังหวัดส่วนอำนาจนาคทรัพย์นี่ลงสจ ยังไงเข้าคูหามีบัตร2ใบนะใบแรกสีเขียวกานะเอ้ยสีเขียวกาสจเบอร์ 3อีกใบหนึ่งสีชมพูก็เบอร์3เหมือนกันนะนี่บัตรจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะสีชมพูกับสีเขียวยังไงเบอร์3ทั้ง2ใบนะยังคิดถึงพิธาไหมขอโอกาสเรานะขอบคุณครับขอบคุณครับ
การสจ สีชมพู ครับผม
ดี นายกมาสวัสดี
สวัสดีครับ
นายกหล่อไหม
ตั้งใจมาสวัสดีกันยังไงขอโอกาสเรานะเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์มีบัตรเลือกตั้ง2ใบนะ ใบแรกหรือใบที่2ไม่ต้องงงเลยเบอร์3ทั้ง2ใบ ยกไปกันเป็นทีมของโอกาสเด็กบางแก้วนะผมก็เด็กหมู่8นี่เด็กหมู่อะไร
หมู่สอง
โอ้เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนฝากด้วยนะ
อันนี้จะขอทั้งบ้านขอทั้งซอยเลย
โอ้โห กราบ
ขอยกซอยเลยนะพี่ยกซอย
ขอยกซอย ได้ยังไงฝากด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากด้วยแม่
เจอกันนะพี่ก่อนไปทำงานฝากใบหนึ่งนะเลือกเบอร์3ทั้ง2ใบนะพี่ทั้งสจทั้งนายกนะ
พานายกมา ครับ ฝาฝากด้วย ตั้งอบจนะ พี่ฝากด้วย
ขอโอกาสนะพี่เลือกตั้งเสาร์ที่1
อบจ
กุมภาพันธ์บัตร2ใบนายกเบอร์3 สจ
ขออนุญาตฝากด้วยครับมีเลือกตั้งอบจครับ
ครับ
เบอร์ 3 2 ใบนะครับ
เสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ขอโอกาสนะพี่
พี่พักนักเรียนครับ
บัตรมี 2ใบนายก
เลือกนักเรียนบางแก้วเหมือนเดิม
เลือกเบอร์ 3สจอีกใบหนึ่งก็เบอร์3นะพี่นะสีชมพูนายกสีเขียวสจยังไงไม่สับสนแน่เบอร์3ทั้ง2ใบนะเบิ้ลคู่เลยนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับคุณย่าก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังไงขอโอกาสนะเลือกตั้งมีบัตร2ใบเบอร์3ทั้ง2ใบนะ
เดี๋ยวที่ดูผมกันเลย
บัตรชมพูเลือกนายกบัตรเขียวเลือกสจ
โอ้โห
เบอร์3 ทั้งคู่นะขอบคุณครับ
เราเป็นเราตายแล้วนะ น้องครับ โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ ยังไงฝากด้วยนะ
อันนี้คุณครูโรงเรียน
คุณครูนึกว่าเด็กนักเรียน ขอไปคุณครูฝากเลือกตั้งด้วยนะเสาร์ที่1เลือกนายกหมอเอกนพดลเบอร์3และอำนาจนาคทรัพย์เบอร์3นะคุณครูจะได้บัตร2ใบสีชมพูเลือกนายกสีเขียวเลือกสจ ขอโอกาสทั้งคู่นะทอทหารอดทนฝากด้วยสักใบ โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับขออนุญาตครับพี่ นายกเบอร์3ด้วย ขอคะแนนเลยเบอร์3 ทั้งสองใบเนาะ
ฝากด้วยนะฝากด้วยนะ
เชียร์อย่างเดียวก็ชนะแล้วช่วยพวกเราหน่อย
คุณพี่ฝากด้วย ผมหมอเอกนพดลลงนายกจังหวัดของเราเบอร์3ผมเด็กบางแก้วหมู่8นี่เองยังไงขอคนบางแก้วไปเป็นนายกนะบัตรเลือกตั้งมี2ใบ
น้ำพริกไก่อร่อย
ใบแรกเขาให้มาสีชมพู
ช่วยกันพี่
เลือกนายกเบอร์3อีกใบหนึ่งสีเขียวไม่ต้องสับสนเลยเบอร์3เหมือนกันเรียกว่าได้กี่ใบเบอร์3ทั้ง2ใบ
ภูมิใจนะ
นะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ร้านไก่ FC เลยครับนี่ผู้สมัครนายกหล่อไหมครับ
สวัสดีครับ โอ้เนี่ยเห็นส้มแล้ว
ได้ครับใช่
ส้มเยอะๆนะโอ้
ชอบอยู่ในใจอยู่แล้ว
ขอโอกาสได้บัตร2ใบเบอร์3ทั้ง2ใบนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะเอาลงนี่เลยครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เซเว่นเซเว่นเซเว่นที่ผมฝากชีวิตไว้เลือกตั้ง1 กุมภานะยังไงมีบัตร 2ใบ
ได้นะ
ขอเลข3ทั้ง2ใบนะฝากไว้ด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่
แค่ทีเดียว
รุ่นหกรุ่นหก
นี่เป็นไง
รุ่นปู่รุ่น
ฝากด้วยนะ
ฝากให้คุณครูด้วยได้ไหม เนาะ
ฝากประชาสัมพันธ์ให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
แดงนะ
เอานาดเอาลูกเอาของนาดให้พี่น้องด้วย
ติดตามเพจเฟซบุ๊ก
เอาหลายๆใบหน่อย
ยังไงลองดูเนาะ
ด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับ
รุ่นพี่เราบางแก้ว
นะครับเดี๋ยวขึ้นไป
ขอบคุณมากค่ะ
ฝากเพื่อนด้วยได้ไหมฝากให้คุณพ่อคุณแม่
นาดเบอร์3
น้องๆตรงนี้ก็คือโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์นะครับ
แม่นะพี่หมอเอ็กซ์ลงนายกเบอร์3นะ
นี่เขาซ่อมทั้งเวน
ฝากคนบางแก้วไปเป็นนายกนะ
ซ่อมทั้งเวนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จนกระทั่งข้อที่บ้านรายย่อยของได้ยอดถ้าที่
แวะไปแล้ว
ท่านนโยบาย
ยกบ้านเลยนะน้องรักทั้งบ้านเลยนะ
นะครับ โดนใจ ช่วยสนับสนุนพวกเรา
พี่แวะไปแล้ว
เสาร์ที่1 กุมภาพันธ์การ ทำให้สมุทรปราการเปลี่ยนแปลงด้วยกัน
เลย
เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในการใช้บัตรเลือกตั้งในการสร้างการเปลี่ยนแปลง สำหรับน้องๆที่อายุครบ18 ปีบริบูรณ์มีโอกาสเลือกตั้งครั้งแรกที่ขอแรง สนับสนุนหมอเอกหน่อย สำหรับน้องๆที่อายุ
เบอร์3เลยนะเบอร์3เลย
บอกคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์กาให้สมุทรปราการเปลี่ยนใหม่ กาให้เปลี่ยนกาอย่างไร
เอาลอง
กาอย่าง
พี่ผมฝากใบหนึ่งนะ
ใช้บัตรสีชมพู เขาจะได้บัตรสองใบนะอย่างที่ เพชรถือไว้เนี่ย ใช้บัตรสีชมพู เลือกนายกกาเบอร์3ใช้บัตรอีกใบหนึ่งบัตรสีเขียว เลือกสจกาเบอร์3นะครับ
ครับ โอเค
ตรงนั้นเลยใช่ป่ะ
เอารถไปไหน
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับฝากน้องๆโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์ด้วย บัตรใบสีชมพู
เบอร์3
นะครับเหมือนเสื้อพละโรงเรียนเราเนอะบอกคุณแม่ครับโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์บัตรชมพู นะครับเลือกนายกเบอร์3ส่วนบัตรอีกใบหนึ่งนะครับบัตรสีเขียวนะครับเหมือนชุดเนตรนารีคล้ายๆชุดเนตรนารีสีเขียวเลือกสจเบอร์3นะครับ
ที่อยู่หมู่2
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านมาก
เดี๋ยวเราจะกลับไป
เบอร์3มาขอคะแนนเสียง นะครับเพื่อที่จะ
วัดน้ำแดง
ขอให้ท่านเข้าร่วมสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
ก็เป็นพื้นที่ จริงๆแล้วตรงนี้พื้นที่เป็นพื้นที่จุดที่ 2 ตามหมายเนาะแต่ว่าเรามาตรงนี้ก่อนนะครับ
มีหนทางเดียวครับ วันเสาร์ที่ 1ออกไปกาเบอร์ 3แล้วสมุทรปราการจะเปลี่ยนแปลง ถ้าท่านอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของจังหวัดสมุทรปราการหนทางนี้นะครับไม่ใช่ทางเลือกนะครับแต่เป็นทางรอดของการ